สวัสดีค่ะ ช่องเสี่ยจอมแมคโครใส่เขียวนะคะ วันนี้มาอัปเดตงานตรงนี้นะคะ ได้ประมาณ 60% แล้วนะคะสำหรับงานตรงนี้ เช้านี้ก็รถกำลังวิ่งงานกันเลยนะคะ วันนี้รถ10ล้อเราก็5คันเหมือนเดิมนะคะวันนี้ ไม่ใช่สิ รถ10ล้อ4คันรถ10ล้อ4คันนะคะจะ27วันนี้ไม่สบายนิดหน่อย รถไอ้แมมไม่สบายนิดหน่อยนะคะ วันนี้ก็เลยได้วิ่ง แค่7คันนะคะรถ6ล้ออีก3คันเนาะเหมือนเดิมนะคะ งานตรงนี้ออกไปแล้วประมาณ 60% นะคะ วันนี้ก็เป็นชั้นแรกนะคะเดี๋ยวเราจะขุดชั้น2ลงไปอีกนะคะนี่ วันนี้ยักษ์เขียวมาแจมด้วย วันนี้ไม่ไปรับดินและ มาตักดินนะคะเพราะว่าเดี๋ยววันที่27นี้เราก็กลับบ้านกันแล้วเนาะ วันที่27นี้กลับบ้านนะคะแล้วก็วันที่28เลือกตั้งแล้วก็กลับมานี่อีกคือวันที่29ยักษ์เขียวกำลังทำทางให้รถเปล่าวิ่งหรือเปล่าตรงนั้น อ๋อหรือว่าจะตักตรงนั้น แล้วก็ให้น้องซันตักตรงนี้ ใช่แหละ ยักษ์เขียวตักตรงนู้นแล้วให้น้องซันตักตรงนี้ เพราะว่าจะได้แบบวิ่งแล้วเทเลยเนาะ อยู่ใกล้ๆที่ลงดินด้วยนะคะฝั่งนั้น แบบทำทางให้รถ วิ่งได้กลับรถได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วดินมันค่อนข้างที่จะ ยากนิดนึงนะคะตรงเนี้ยเพราะว่าเดี๋ยวมันก็มีแข็งมากแล้วมันก็เป็นเหลว แล้วมันก็แบบเป็นเปียกโว้ยรถติดมากรถแมคโครใส่แบบ แทบทุกรอบอะ รถแมคโครต้องใส่รถแทบทุกรอบเลยนะคะ ต้องหาดินแบบมาปูทาง ดินแห้งดินไอเนี่ยมันมีอยู่แต่ว่ามันอยู่ไกล เนี่ยมันอยู่ฝั่งนี้มันไกลนิดนึง รถตะวัดก็รับดินข้างบน อันนี้ก็เป็นขอบบ่อนะคะนี่ นี่เดี๋ยวมานั่งตรงท่อกันดีกว่า อ้าวเป็นอะไรอีกล่ะ ไอ้หลงเป็นอีหยังอีก คือแลนกลับล่ะ นู่นยายเขียวตักฝั่งนู้น วันนี้ก็ เอารถไถปรับหน้าดินนะคะ เอารถไถปรับทางทั้งวันเลยแหละวันเนี้ย เพราะว่าเมื่อวานรถไถไปดันทางอยู่อีกฝั่งหนึ่ง เพราะว่ารถหกล้อเอาดินไปทิ้งอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ที่นี่หนาวมาก หนาวอีกแล้ว จากที่ร้อนไปแล้วก็เนี่ยมันหนาวอีกแล้ว แทบไม่อยากตื่นนอนกันเลยแหละ ทุกทีแบบจะพากันตื่นตี 4นี่ตี 5ยังไม่อยากจะตื่นกันเลยเนี่ย อะไรเอาดินแห้งอ๋อสงสัยเอาดินแห้งไปเททำทางใหม่ เมื่อวานเนี่ยปูทางไป3 รอบ ก็วิ่งไม่ได้เหมือนเดิม มันดินมันฟู ปูทางตรงเนี้ยตรงหลังรถแมคโครยืนอะดินมันฟูขึ้น โอ้ยวิ่งยากลำบากมาก ถ้าเอาจริงๆถ้า ดินมันแห้งดินแบบมัน แห้งแบบไม่เปียกเลยอะ รถซันนี่คันเนี้ยที่ตักอยู่อะก็อาจจะไม่ได้ใช้เลยด้วยซ้ำนะคะเนี่ย เพราะว่าคือ ตัก คันนึงตักคันนึงแบบ ทอยดินอะ ยังไงมันก็ได้อยู่แล้ว มันยังไงมันก็ทันอยู่แล้ว เพราะว่าอันนี้มันต้องแบบ ไป เขาเรียกว่าอะไรอะรับดินไม่ใช่ทอยดินรับดิน ต้องไปรับดิน ต้องเกลี่ยที่มันแบบเป็นเลนๆออก ถ้าไม่เกลี่ยออกรถก็จมอีก ไม่เทไม่ได้อีกรถจม ก็ต้องหาดินแข็งมาปูทางอีกโอ้โห เยอะมาก โอ้ลมหนาวมาอีกแล้ว แล้วก็เหลือหน้านี้นะคะเห็นเขาบอกว่าเขาจะตักไปด้วยตักหน้านี้ขึ้นไปแล้วก็ทำสโลปไปเลย แต่ว่าอันนี้ก็ เปียกดินตรงเนี้ยเปียกเลยแหละมันติดเพราะว่ามันติดน้ำมันจะมีตรงแข็งแล้วก็ตรงเปียกส่วนมากตรงเปียกจะเยอะกว่าเนี่ยคูเนี่ย เป็นโคลนเป็นเหลวเลยเนี่ยเป็นลูกบุ้งกี่เลยเนี่ยอันเนี้ย โอเคค่ะ ยังไงหนูก็ขอฝากกดติดตามช่องหนูด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ หนูก็จะมาถ่ายคลิปวิดีโอลงทุกๆวันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ แค่เข้ามาดูก็เป็นกำลังใจให้หนูมากเลยแหละเนี่ย เพราะว่าบางทีมันก็แบบ ท้อมากเวลาทำวิดีโอลงไปแล้วมันไม่มีคนดูอ่ะ แต่ก็ทำ <laughs> แต่ก็ยังจะทำต่อไปนะคะ ยังไงก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ